สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้นะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับสวนหลวงรเก้านะครับโซนต้นไม้นะครับ รวมมิตรฟาร์มก็ได้ซื้อหมวก ที่ทำเป็นร่มนะครับ อันละร้อย เราจะดูต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูรอบนี้ก็เราก็กลับเลยนะครับ ได้ไหม กล้วยมันสุกไปหน่อยครับ หมายถึงตอนทอดอ่ะ
อ๋อ
คนอื่นเขาหลบร่มหมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเดินหลบร่มกันนะครับ ผมหลบไม่ได้หมวกผมบาน
พ่อมันเยอะมันจะไหน ไปเดา มาเลย
เล็บครุฑลังกา ตอนนี้นะชื่อเล็บครุฑลังกานะครับพี่น้อง นี่ไง คริสต์มาส ในที่สุดเราก็เจอต้นที่เราอยากรู้จักชื่อแล้วครับ ชะแนบทอง ต้นชะแนบทองนะครับใบเขาจะเหลืองอร่ามครับ เหลืองอร่ามงามแท้ชะแนบทอง อันนี้คือพุทธาลแคระชมพู ไม้ดอกนะครับนี่พุทธาลแคระชมพูนะครับ
ขายเลย พวกสวนหลวงซื้อกันหมดแล้วนะ อันนี้มะนาวแป้นไอ้สุกประเสริฐค่ะ แป้นสุกประเสริฐตอนนี้ลูกใหญ่นะคะเปลือกบาง อันนี้เพิ่ง
เราจะมาดูบานชื่นนะครับ นี่ตรงหน้าผมนี่ก็ดอกบานชื่นนะครับ ดอกดาวเรือง สวยงามนะครับ นี่แพงพวยนะครับพี่น้อง แพงพวย บานชื่นก็สวย แพงพวยก็สวยนะครับ อันนี้คือต้นเลมอนใบด่างนะครับ ต้นเลมอนใบด่าง เลมอนใบด่างเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ อันนี้มะเฟืองนะครับ มะเฟืองหวาน
เฟืองอีกรอยเอาเฟืองกระดาษ
เออ
ปั๊มกัดไม่แหลกเลย
ตัดไม่ถึง
เรา
ชวนชม ชวนชมน่าดมน่าหอม
นะ อย่า
บางเขนเยอะ บางเขนหมื่นกว่าพี่เล็กนิดเดียวเขาบอก
ก็เดินดูตรงนู้นที่เกาะแล้วเดี๋ยวค่อยข้ามไป
อันนี้น้ำตาลที่ใส่แค่ละลายเหรอ
เดี๋ยวเราก็จะเดินไป
ก็ละลายแล้วมันก็คั่วปิดไฟแล้วมันก็คั่ว
เดี๋ยวเราจะเดินไปโซนอาหารกันนะครับ โอ้โห นี่ต้นไม้ที่เขาห่อหนังสือพิมพ์ไว้เนี่ย
มันก็คลุกกับ
เขาซื้อหมดแล้วนะครับ
คลุกทรายกับน้ำ
นี่โซนอาหารเดี๋ยวเราก็เข้าไปทานอาหารกันข้างในครับ อาหารมีหลายอย่างนะครับ ทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมนะครับ มีขายอยู่เต็มไปหมดนะครับ ฮะ ว่าอะไรนะ คริสต์น่าจะมีนะคริสต์
ฮินดูนะ
อืม โอ้โห มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย นี่นกทอดนะครับ บางคนนี้เขามีชื่อมากนะครับใน การขายลูกชิ้นปลานะฮะ
ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็เดินกลับแล้วนะครับพี่น้อง เราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็กลับไปเลยนะครับ อากาศร้อนนะครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆนี่หนาวเย็นๆนะครับ พอประมาณสายๆมาเนี่ยอากาศร้อนนะครับ แดดเปรี้ยงเลยนะครับ นี่คือต้นเฟื่องฟ้าดัด เป็นรูปหัวใจนะครับพี่น้องทำเป็นซุ้มประตู งานแต่งพวกนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับเนี่ย มันเป็นไม้ดัดแล้วเขาไม่ได้เอา มาโน้มกิ่งให้มันติดกันนะครับมันแยกกิ่งได้นะครับ แยกต้นได้นะครับ เราก็เห็นแล้วนะครับต้นเลมอนนะครับ ต้นเลมอนส้มมือ นี่เขาเขียนไว้อยู่ห้าม จับห้ามกดห้ามจิบห้ามบีบ ห้ามทุกประเภทนะครับมองได้แต่สายตานะครับแล้วก็ซื้อนะครับพี่น้อง นี่ส้มมือนะครับ ส้มมือ เรมอน
ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนของกล้วยไม้นะครับพี่น้อง อยู่ติดกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ดอกไม้ต่างๆนะครับ บีโกเนีย ดอกสวยมากเลยบีโกเนีย กล้วยไม้ก็สวยนะครับ เดินชมไปเรื่อยๆเรากำลังจะไปถึงรถแล้ว นี่ส่วนตรงนี้ก็ชวนชมอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ดอกสวยมากนะครับ ชวนชมเจ้านี้ คล้ายๆดอกกุหลาบเลยนะครับ ราคาเอาเรื่องอยู่นะครับ ถัดจอจากชมชมก็ ดอกกุหลาบนะครับพี่น้อง โซนนี้เป็นโซนของดอกกุหลาบนะครับ กุหลาบสีเหลืองนี่สวยงามมากเลยนะครับ มาหลายปีแล้วไม่เคยเจอเพิ่งเจอปีนี้แหละครับ กุหลาบสีเหลือง เหลืองอร่ามงามแท้ นี่สีชมพู สีชมพูอ่อนสีชมพูเข้ม โอ้โห สวยงามแท้เนาะนี่ อันนั้นสีชมพูเอ้ยสีแดง เยอะแยะเลยนะครับ โซนดอกกุหลาบ เราจะไปต่อกันเลยนะครับ นี่ เนยซ้อน ไม่รู้จัก ดอกแปลกตาดี อันนี้ก็โป๊ยเซียนอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ติดติดกันนะครับ โซนตรงนี้ก็เป็นไม้ดอกไม้ผลนะครับ นี่มะขามดัดใส่บอนไซมะขาม นี่บอนไซมะพร้าวนะครับพี่น้อง ใส่มะขามกับบอนไซมะพร้าว ตรงนี้ก็เป็นพวกมะกรูดนะครับ มะกรูดมะนาวส้มโอ ไม้ผลนะครับ ตรงนี้ ผู้คนหลายท่านสนใจก็เลือกซื้อกันได้ที่นี่ สะเดาดำ มะกอกฝรั่ง มังคุด สิ่งที่ผมมองหายังไม่เจอนะครับ น้อยหนาฝ้ายเขียวเกษตรสองนี่แพงมากเลย ต้นละร้อยห้าสิบทุกเจ้าเลย
ขายจ้า ขายยังไง ขายต้นละหกสิบสองต้นร้อยห้าต้น
นี่ส่วนของการขายพวกกรรไกรตัดกิ่งปุ๋ย เม็ดพันธุ์พืชนะครับ กรรไกรตัดหญ้าพวกนี้นะฮะ ที่ห่อมะม่วงห่อผลไม้นะครับ บอกฉีดยา บอกฉีดปุ๋ย โซนตรงนี้นะฮะ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
เดินข้างนอกนานไม่ได้ครับ พี่น้องร้อนนะครับ อากาศร้อนมาก เราก็ออกมาข้างหลังสวนแล้วนะครับ มีคลองมี ต้นไม้ที่เขามาปลูกทดลองไว้นะครับ ตรงนี้มีหลายพันนะครับ มีทั้งพุทรา มีทั้งน้อยนา ขนุน อ่า มะยมชิดนะครับ ตรงนี้เยอะนะครับ เนี่ยก็พุทรานะครับ พุทราสามรส ผมมองเห็นลูกนะครับ แต่แต่ไม่รู้ผมถ่ายแล้วมันจะได้เห็นกันไหม โอ้ไม่เห็นเลย เห็นแต่ใบนะครับพี่น้อง แต่ถ้ามองข้างนอกเห็น โอ้เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่ถ้ามองข้างนอกนี่ ถ้ามองกับต้นเลยนี่จะเห็นเลยนะครับ ข้างหน้าผมนู้นก็เป็น ขนุนนะครับ ต้นขนุนออกกำลังออกลูกนะฮะ ขนุนตรงนี้มีสองต้น มันเหมือนกับว่าเขาเอามาปลูกเพื่อเป็นการทดลองนะครับ อยู่ ริม ข้างหลังตรงที่เขาขายนะครับ นี่ฮะ ขนุนต้นนี้ออกลูกแล้ว น่าจะเป็นทวายนะครับ ลูกเล็กๆเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ แต่ลูกเล็กๆไม่ใช่ ไม่น่าใช่ทองประเสริฐ น่าจะเป็นทวายปีเดียว โอ้มะฮอกแกนีต้นใหญ่ นะฮะ รถเราก็จอดฝั่งโน้นนะฮะ ต้องข้ามสะพานไปนะครับพี่น้อง เนี่ยข้ามสะพานนี้ แก้วมังกร เนี่ยแก้วมังกร เอ๊ะแต่ผมไม่ทราบนะครับว่าแก้วมังกรที่เขาเขียนว่าแก้วมังกรเวียดนามเนี่ย มันเป็นชื่อพันธุ์หรือว่าเขาปลูกที่เวียดนามกัน ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ถ่ายดูความร่มรื่นที่จอดรถนะครับ ที่จริงก็มันไม่ใช่ที่จอดรถหรอกครับ ด้วยความที่รถมันล้นนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็เลยให้จอด ตรงนี้ได้นะครับ มีหน่วยบริการที่จอดรถให้พร้อมนะครับ พี่น้องสะดวกสบายมาก แต่เวลามาจอดต้องระวังนะครับ น้ำ เพราะว่าเขารถสนามหญ้าแล้วน้ำจะขังจะแฉะนะครับ ต้องระวังนะ แต่ของผมรถมันเป็นรถกระบะมัน ยกสูงมันไม่ต้องกลัว แต่พวกรถเก๋งนี่น่ากลัว เห็นติดอยู่สองคันนะครับ ข้างหลังผม นะครับบรรยากาศความร่มรื่น ที่จอดรถ ต้นไทรเขา คือเขาไว้ต้นได้สวยครับ โดยปกติแล้วตรงนี้จะไม่มีใครมาจอดได้นะครับ ยกเว้น ที่มีงานนะครับ ก็ที่จอดรถค่อนข้างจะเยอะอยู่อยู่นะฮะ รองรับได้หลายคันนะครับ
ไปแล้ว
ครับสุดท้ายนี้รวมมิตรฟาร์มก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้รวมมิตรฟาร์มนะครับและก็ที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้นะครับพี่น้อง สุดท้ายนี้รวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านกราบลาแล้วนะครับสวัสดีครับ